อ้าว แผ่นตัวอ่อนหายไปไหนครับเนี่ย รังนี้จะตอนไว้นะครับทุกคน ต้อง ทำให้เรียบร้อย เนียนๆหน่อยนะครับ อ่าออกมาแล้ว หมุนเลย ตัวอ่อนไม่มีเลยครับ ดูจากทรงลักษณะ ดูจากลักษณะของรังต่อนะครับ ทรงแบบนี้ยาวๆ ผมคิดว่าตัวอ่อนไม่น่าจะสวยครับทุกคน ถ้ารังกลม แบน เขาจะสวยนะครับสำหรับตัวอ่อน ดูจากทรงแล้วรังนี้ ไม่น่าจะสวย สวยไหมเอ่ย เห็นไหมครับ ไม่สวยทุกคน ผมคิดไว้แล้วเชียว ไหนๆก็มาตีแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แค่จะล้างเลยทุกคน แต่คิดว่าท้ายฤดู น่าจะสวยครับ ตอนนี้ก็ตอนไปก่อน โอ้ ไม่มีตัวอ่อนเลยครับ ลองอีกแผ่นหนึ่งจะมีไหม แม่ของต่อก็เยอะนะครับเนี่ย แปลก ตัวอ่อนไม่สวยเลย แผ่นนี้ก็เบาวิว แทบไม่มีอะไรเลยครับ มีนางพญาด้วยเห็นไหม นี่ครับนางพญาของต่อ นานๆเจอทีนะครับสำหรับตัวนางพญา ตัวนางพญา